ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาเสาะหาแนวทางเด็ดๆดีๆกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาที่ บ้านของเซียนนอนนาหรือว่า บ้านนะครับหรือว่านาของเซียนนอนนานะครับผมเพราะว่าเซียนนอนนาก็ได้มาพักผ่อนอยู่ที่นี่มาหลับมานอนอยู่ที่นี่นะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านเซียนนอนนาแล้วนะครับเพราะว่าเซียนนอนนาก็ถือว่าเป็นเซียน ระดับ สุดยอดคนหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับแต่ปรากฏว่างวดที่แล้วถือว่าเปลี่ยนสูตรใหม่ก็เลยไม่เข้าวันนี้ก็เลยทางแอดมินก็เลยจะให้เซียนนอนนาทำสูตรเก่าที่เคยเข้ามาตลอดนะครับ ให้กลับมาทำสูตรเก่านะครับผมสูตรใหม่ก็คือยังไม่ให้ทำนะครับผมเพราะว่าไม่เข้าเลยเนาะ ครับอันนี้เราจะมาทำสูตรเก่าของเซียนนอนนานะครับผมครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับไปรับชมรับฟังเซียนนอนนากันครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่หันพลาดเนาะค่ะ เป็นจังไหนคือพลาด อันเปลี่ยนสูตรใหม่บ่หรือจังได
โอ้ บ่มักเจ็ดนะ
บ่มักเจ็บ
เราประมาณ7%แล้วอะ
อืมค่ะ
แต่ในอยู่ในศูนย์ก็บ่มีนะเจ็ด
คือ ในสูตรก็บ่มีเนาะบ่หันเนาะ
เลขวิ่งมันก็บ่พลาดดอกเลขวิ่งแต่ตัวประกบมันอยากหลุดงวดบางอย่างนี่
อืม แต่ว่าถ้าจะรุดแล้วมีแต่เงาเลยเลยพี่น้อง
ถูกยาว
ถูกเงาเลย
ครับ
จะเว้นไป8
อืม
9งวดพุ่นละหรือ10งวดพุ่นละจะสิโป๊ะ
อืม
จะสิชนะอีกเท่านึงอะนะ
อืม
คือเราถือมาโดนแล้วเนาะ
แม่นถือว่าโดนเหรอครับ
ค่ะ
เพิ่งมาพลาดงวดเดียว
แม่นครับ
ครับ เอาวันนี้เซียนนอนนาก็จะทำสูตรนะครับแก้มือ งวดก่อนนี่ใช้สูตรใหม่เหรอครับ
แม่นครับเป็นลองสูตรใหม่ว่าเป็นจริง
อืม
มันก็สูตรเก่าเหรอครับแต่มัน ตัวประกบมันหลุด
โอ
ตัวประกอบมันหลุดเป็นไง
้ครับ
นี่มันเกิด
ทีมงานกำลัง โอ้ ครับ FC ขอรบกวนขออภัยนะครับเมื่อกี้นี่ง่วงง่างง่างกันอยู่นะครับเนาะ ขายาวปวดเล็ก ย่อขาเข่า วิ่ง7 8 9
วิ่ง 7 8 9ครับงวดนี้
74
จับหลักพี่น้อง7หลัก7หลัก8หลัก9เข้ามาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง8ครับ
ว่าคือสั่นแต่มือน่ะ
อืม บ่แม่นหนาวบ่ครับ
อากาศมันเย็น
8273
เอาทางจานเลยพี่น้อง
อืม
วิ่ง7วิ่ง8วิ่ง9
วงแดงๆพี่น้อง สรุปแล้วก็คือเน้น82
นี่กับนี่ก็
0
อืม
8 0
ครับ อันนี้คือตัวเน้นเนาะครับเนาะ7382วิ่งนี่เน้น8ครับ FC
เขาทางจานเลยเลยพี่น้อง73กับ82วิ่ง8ครับ วิ่ง7วิ่ง8วิ่ง9ตัวเน้นของเพิ่นก็คือ73และ82พี่น้อง
แต่บ่มักก็เลือกเอาเบิ่ง <chuckles>
ถ้าว่าบ่มักนำเพิ่นก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องเลือกเอานำเพิ่นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ว่าเพิ่นว่า
73กับ82คือบ่าวนอนนามักเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่า FC มักตัวใดก็เลือกเอาอยู่ในนี่ล่ะ งวดวันที่1มีนาคม2565
ส่วนล่างจะ มาล่างหรือบนครับ ว่ามารวมกันด้วยกัน
มันก็มาได้หมดแหละครับ
เป็นไปได้เบิด
อืมครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรรวมนะครับ
สูตรรวมนะครับเนาะ
สูตรรวมสูตรเต็มแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วต้องกลับไหมครับ
กลับตัวนำครับ
อืม ถ้าจะซื้อ73ต้องซื้อ37ด้วยอย่างเงี้ยครับเนาะครับ
ครับผม
กลับพร้อม
เอา
อันนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งบ่กลับแต่ว่าให้
เพราะว่า
FC ไปกลับเอาแม่นบ่ครับ
มันบ่ได้เป็นสูตรปักหลักมานะครับ
อืม
อืม
บ่ได้เป็นสูตรไปกลับบนล่างพร้อม
อืม
เป็นสูตรไปกลับเนาะครับ
สูตรไปกลับบนล่าง ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
เออเลขวิ่งมันน่ะ พลาดยากอยู่ครับ
เด็กวิ่งเนี่ยพลาดยาก
วิ่ง
ครับ
วิ่งพลาดยากพี่น้อง
คือเน้นวิ่ง8นะครับเนาะ
ครับงวดนี้8ครับ
แปด แปดนี่วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างกันบ่ครับ
แม่นครับ
เพราะว่าเป็นสูตรนี่บ่เน้นบนเน้นล่างไปได้เบิด
แต่เลขวิ่งไม่เคยพลาด
เลขวิ่งบ่เคยพลาดครับ
ครับ งวดที่แล้วก็วิ่ง7
แม่นครับ
งวดที่แล้ววิ่งเก้า
วิ่ง9
วิ่งเก้า
มันเด่นเก้า
โอ้วิ่งเก้าเน้นเก้า
แต่ว่าไม่ชอบ7
ครับ <laughs>
บ่มักก็เจ็ดเด้งวดที่แล้ว
<laughs> เออ
ตัวบ่มักออกดีเด้อค่ะ
อืมแม่นอีหลีอยู่
คือ ชอบก็จับเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะบนล่างอยู่นำกัน
ครับ
กลับไปกลับมางวดที่แล้ว ก็ บ่มักเจ็ดก็คือว่าพลาดเนาะ ค่ะงวดนี้ก็มาเอาใหม่เนาะค่ะงวดนี้ ต้องมาเนาะ
งวดนี้ต้องมา
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่
ก็มา7บน7ล่างครับบัด <laughs>
<laughs> เออ
กัน7บ่มามันออกก็3งวดบางอย่างนี่
อืม
ถ้าเจ็บมากๆก็3เต็มเต็ม
เต็มๆเลย
อืม แต่ว่าวิ่งเก้าแต่ผัด บ่ได้เอานั่นใส่
ไม่ชอบเจ็ด
ถ้าได้พลาดแล้วงวด
ไม่ชอบเจ็ด
เมื่อถ้าได้พลาดงวดว่าหันงวดนี้ก็พลาดยากพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเพิ่นโดนๆเพิ่นสิพลาดจังนึง
ก็คือประมาณ8-9งวดถึงจะพลาดทีนึง
ใช่ใช่
อืม
โอ้ครับผมอันนี้เป็นสถิติ
เป็นสถิติ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
อืม
ครับ
เข้ามาจนซาจริงๆกว่าเราจะได้มาเฮ็ดเนาะ
แม่น
อืม
ก็ขอไว้เป็น3 เดือนกว่า4 เดือน
พู้นน่ะ
โหเข้ามา 3 เดือน4
โอ้พู้นน่ะ
เดือนแล้วนะครับ
เออ
แม่น
FC
เพิ่งมาพลาดงวดแต้มเดียวครับ
ครับ
งวดเดียวอาถือว่างวดต่อ
ถ้ามันเข้ามายาวแล้วมันก็ มันระวังยากเด้อครับ
โอ้ถ้าเข้ายาวแล้วสิระวังยากโลดอืม
อืม อันนี้มันก็เหมือนรับนับหนึ่งใหม่
อืมอืม
แม่นครับ
ครับผม
นับหนึ่งใหม่ก็ ล้านว่าก็ผมก็มักนำเพิ่นเด้ครับพี่น้องเลข 73กับ
อืมแม่นอีหลีครับ
73กับ
82
ครับ
82ครับวิ่ง8นะครับที่เน้นนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนนอนนานะครับผม ครับมากู้ชื่อใหม่นะครับ FC คือ8งวด ติดกัน จะพลาดอยู่แค่งวดเดียวนะครับงวดนี้ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่นะครับผมนับไปอีก8นะฮะครับผมเอามาลองดูว่างวดนี้จะมาหรือไม่มานะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าชอบกับเซียนนอนนาก็สามารถไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เพื่อให้ FC ได้พิจารณาดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับงวดวันที่1มีนาคม 2565 ก็ขอให้ FC มีโชคมีชัยมีลาภกันทุกท่านครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ